สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ในป่ายางเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันมื้อนี้ก็ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วขอให้ร่ำให้รวยเด้อ ให้โชคดีมีชัย เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผู้เฒ่าแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเฮ็ดหนทางเข้าพื้นที่การเกษตรเด้อพี่น้อง แต่ว่าเป็นทางเก่าแต่สมัย 50 60 ปีขึ้นหลังอะพี่น้อง เป็นทางเส้นเก่า อันนี้ก็จั่งว่ารถแมคโครเพิ่นมาเดอะไม้เดอะหยังออกนำทางไปซะก่อน รถแมคโครมาเดอะไปแล้วก็รถไถมาปรับนำหลังจั่งสิลงดินนะครับ ลงดินแล้วก็สิเอาลูกรังมาลง ก็รถมาเกรด มีรถเกรด แล้วก็มีรถมาบดอัดพร้อมครับพี่น้อง ก็เป็นเส้นทางสู่การเกษตรของหมู่บ้านดอนสำโฮงของเฮานะครับ ก็เป็นงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลค้อเขียวนะครับ โดยนายกสอนทอง ชัยสงครามนะครับ เป็นผู้บริหาร ก็ระยะทางก็ประมาณบ่เกิน 2 กิโลนะครับ บ่เกิน 2 กิโล แต่ว่างบประมาณนี่ผมก็บ่ทันได้ฮู้ เพราะว่าบ่ทันได้ บ่พ้อเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่ง การทางกว้าง 4 เมตรนะครับ อนาคตไปจัก 4 ปีก็สิเข้าบรรจุโครงการไว้เป็นคอนกรีต แล้วก็ไฟฟ้าต่อไปนะครับก็สิตามมา พี่น้องไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งรถแมคโครเพิ่นเฮ็ดทางไปเดินหน้าก่อนนะครับ ใส่แมคโครเดินหน้าก่อน ก็คงจะจบมื้อนี้แหละครับ รถแมคโคร หลังจากนั้นก็สิเป็นรถไถแล้วก็รถดั้มขนดินเป็นต่อไปนะครับ ครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อ พาพี่พาน้องมาเบิ่งการตุยทางนะครับ ตุยทาง ทางสู่การเกษตรทางเก่าล่ะพี่น้อง จากหนองแสงมาดอนสำโฮง ลัดมากลางท่ง ลัดมากลางท่ง มันมีทางเก่า มันอยู่แต่สมัย 40-50 ปีขึ้นหลังพุ้นล่ะพี่น้อง ก็มาตามสวนยาง นี่ครับ เป็นป่องรูดไป รถแมคโครเพิ่นกำลังปรับต้นไม้ออกอยู่ รถแมคโครกำลังปรับต้นไม้ออกอยู่ เป็นงบขององค์การบริหารส่วนตำบลค้อเขียวนะครับ แต่ว่ารายละเอียดผมยังบ่ฮู้ว่าระยะทางจักเมตรจักกิโล แต่ว่าคาดเบิ่งนี่ก็ประมาณ 3 หลักนี่แหละครับ แต่ว่างบประมาณยังบ่ฮู้ เบื้องต้นก็อาจจะเป็นถนนลูกรังนะครับ ถนนลูกรังกว้าง พื้นที่กว้างประมาณ เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ 3 เมตรหรือ 4 เมตรประมาณนี้ล่ะ กำลังเคลียร์ต้นไม้อยู่ ออกอยู่ ต้นดู่ กำลังเคลียร์ต้นดู่ออกจากหนทาง ต้นยางตัวใดมันติดก็ได้ออกเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เอาออกบ่ได้ ไม่ให้ออกไม่ได้ ไปโรงพยาบาลวาริช ไปเอายาบ่ หรือพายายไปเช็คบ่ หรือจั่งใดล่ะ
พาแม่ไป
เออ พายายไป ระยะทางจักเมตรนี่
4 เมตร
เพราะว่าหน้าถนนน่ะกว้าง 4 เมตรเนาะ ยาวเด้ ยาวทั้งหมดเด้ ประมาณฮอด 3 โลบ่
ฮอด บ่ฮอดแล้วเนาะ
บ่ฮอด 3 โลบ่
โล โล
โลกว่าๆ บ่ โอ้ ประมาณโลกว่าครับ บ่เกินโลครึ่งเนาะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณโลครึ่งครับ สอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่ครับ มื้อนึงสิมาตัดมาเมี้ยนให้เรา
ใช่มีดอก เพราะว่าดินจะได้ฮอดพุ่นน่ะ เขากำลัง
ได้ดิน ได้ดินใช่ล่ะ
ดินบักสักแน่ ดินนาเขาออกนา
โอ้ มันไกลเนาะ โอ้ มันไกลเนาะ
แล้วก็สิหินลง เอาดินลง แล้วเอาหินลง
หินนี่สิไกลแน่นอน หินนี่
หินนี่มาแต่พุ่นละ ไกลเติบพุ่นละ ทางนอน แม่โคเขาเมื่อกี้ให้ดิน มันเห็นเมื่อยนี่แล้ว
ออกจากหนทาง เพิ่นสิเอาขี้ดินมาลงนะพี่น้องเด้อ บัดนี้สิเอาดินลงซะก่อนจั่งสิใส่ลูกรัง เอาพอดีรถดำไปง่ายมาง่ายเนาะ แม่นบ่ มื้อนี้สิมาเมี้ยน มื้อนี้สิมาเมี้ยนให้เพิ่น เลี้ยงงัวพร้อม <laughs> งัวอยู่ไกล เรียบร้อยแล้ว เคลียร์ทางเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้เดี๋ยวรอแต่ดินบัดนี้ รอแต่ดินมาลง ดินลงเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลูกรัง นี่ครับ ตามช่องนี่แหละครับ นี่ ก็มาหัวมุม เลี้ยวไปนี่สิลงท่งหมดแล้วพี่น้อง สิลงท่งหมดแล้ว ไม่ นี่ก็สิผู้เฒ่าสิได้ตัดเฉพาะทางนี่ สวนผู้เฒ่าเด้อนี่ นี่สวนผู้เฒ่าตัวนี้ ยังกรีดอยู่ครับ ยางยังกรีดอยู่ บ่ทันได้เซา ยางยังกรีดอยู่ พอได้อยู่ เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งกลางท่งเด้อพี่น้อง บัดนี้เพิ่นกำลังขนดินเข้ามา ดินก็ได้แล้วแถวนี้แหละดินพี่น้อง ขุดสระ เจ้าหนึ่งน่ะขุดสระ เจ้าหนึ่งนั่นลอกหน้าดิน ปรับพื้นที่นา เอาดินมาใส่นี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแถวท่งนานำกันพี่น้อง พี่น้อง ลงท่งแล้วพุ้น ทางเก่าอะพี่น้อง ทางเก่าตั้งแต่สมัย 50 ปีขึ้นหลังพุ้นละ บัดนี้ก็มารื้อฟื้นใหม่บัดนี้ เพราะว่ามันมีอยู่ในแผนที่ มีอยู่ในแผนที่อยู่ ก็มารื้อฟื้นใหม่ เป็นเส้นทางสู่การเกษตร ก็ทำให้ชาวบ้านได้รับความสะดวกสบายในการสัญจรไปมา มาฮั้วมาสวนนะพี่น้อง ทางนี้เป็นคลองน้ำแล้ว พักเที่ยงบ่รถดำเพิ่น สบายไปยังบัดนี้มาทางลัดบัดนี้ รถดำสามคัน พักอยู่ไสนี่ เมื่อคืนนี่
อยู่เถียง
โอ้ย เถียงนี่ พักเที่ยงบ่นี่ โอ้ นี่ครับ สอดท่งแล้วพี่น้อง ดีเด้อพี่น้องเอ้ย มีงบประมาณของ อบต. ค้อเขียวมาเฮ็ดให้ ทางนายกเพิ่นก็ดูแล มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานของหมู่บ้านเฮา ก็เลยได้สร้างถนนหนทางเพื่อความสะดวกสบายของประชาชน รถแมคโครเพิ่นเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับ ป่ายางแหน่ ท่งนาแหน่ เคลียร์มาหมดเรียบร้อยแล้ว ก็สิได้เอาอันรถไถปรับอีกเทื่อนึงนะครับ รถไถน้อยเฮานี่ รถไถนาเฮานี่ ปรับอีกเทื่อนึง ปรับแล้วก็ ตัวใดปรับแล้วเพิ่นก็สิลงดินซะก่อนครับ เพราะว่าดินเราอยู่แถวนี้ละ เป็นขุดสระแหน่ ลอกนาแหน่ เอามาลง ข้ามท่งไปก็เป็นป่ายางนี่พี่น้อง ที่เหลียวเห็นอยู่นั่น ป่ายางอีกจักหน่อยก็เข้าหมู่บ้านเลย เข้าพุ้นละ ทางหนองแสง บ้านดอนสมโฮงพุ้นละ เข้าหมู่บ้าน ระยะทางผมถามเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ประมาณโล 2 โลประมาณนี้ล่ะ ทั้งหมด แต่ว่างบประมาณก็จักมันเท่าใดผมก็บ่ทันฮู้พุ้นละ สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งช่วงเฮ็ดแล้วพุ้นละพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ่งเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว สวัสดีครับ